สวัสดีค่ะมื้อนี้กับพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวงานดอกฝ้ายเมืองเลยเนาะค่ะเนาะโอ้คนก็หลายหลาย คนหลายมากเลยของกินก็เยอะจ้า คิดนอกกรอบ อย่าง โอ้อันนี้อะไรอ่ะ หางหนูกรอบแม่ โอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆชานมไข่มุก
แป้งข้าวจี่
ก็นั่นแหละกินผิดเหรอ ขากลับค่อยซื้อป่ะพ่อ ขากลับค่อยซื้อ กดให้เพิ่นแน่จ้า อันนี้ก็คือเฮากลับมากิน แกงอ่อมนะจ้าเนาะแม่ ได้รสดีมาคนละก้อนนะคะ โบยบ่แม่นคนละก้อนได้คนละกล่องกล่องหนึ่งมีสี่ก้อน มีสี่ก้อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาซิมต่อไปนะคะ อันนี้แกงอ่อมค่ะอร่อยอร่อย ตอนนี้อยู่งานงานดอกฝ้ายนะคะ ของกินหลายหลายด้วยค่ะเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศจ้ะ ไปซอยดาวปะเดี๋ยวพาไปซอยดาว สุนทราวิล
ของจังหวัดเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนะครับ
นี่ไงสลากกาชาด ห้าสิบบาท รางวัลที่หนึ่งรถยนต์ อ๋อ อันนี้สลากกาชาดแต่นี้ซอยดาวอยู่นี่พ่อไปซอยดาวตอนนี้
สร้างบ้านสวยตามใจคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 กดหนึ่ง
รายการเจ็ดเอามาเดี๋ยวไปเก็บแล้ว ฟ้าคือหลายใช่ไหม ยอดเลย แม่อยากได้อะไรนะเมื่อกี้น่ะ ที่แม่จะไปซื้ออ่ะ
ผงชูรส
ก็ไปเลย
กับ รสดี ไอ้สัน รสดีผงชูรสรสดี
น้ำปลา
น้ำปลา
อ้าเสียดายนะมันมีแต่ นี่แหละแม่แม่เนี่ยได้มาม่าแม่ได้ สไลด์ กับกับน้ำตาลเด้อเอา
เออ
ได้ประมาณนี้แหละ
อันนี้เอาไปยื่นใส่นี่
ได้อะไร ตั้งใจใจลุ้นลุ้นลุ้น
บุญนะครับกับร้านมัจฉากาชาดจังหวัดเลยนะครับ
ได้อะไร
วันนี้นะครับยังมีรางวัล
<laughs> สไลด์
หลายๆรางวัลนะครับที่ยังไม่ได้ออกนะครับ
ขอไก่ขอไก่ ทางนี้ น้อยแสดง
ทดสอบ นะครับผ่านไปผ่านมานะครับมองเข้ามานะครับ
อร่อยไหม
อันนี้น้ำข้าวโพดครับ
เอาพ่อชิมน้ำข้าวโพด
ย้อน
บำรุงสายตา
น้ำข้าวโพดดิ
เอาน้ำข้าวโพดใช่ไหมชิมน้ำส้มอีกดิ
น้ำส้มโชกุนชุมพรครับ คนขายคนยะลาครับ
เป็นไง
ว่าน้ำส้มดีนะ
อร่อยไหมอร่อยเอาน้ำส้มน้ำข้าวโพดละเอียดนึง ไหนโชว์หน่อยซิได้เยอะแค่ไหนแล้ว <laughs>
นะครับ
ดีใจร้ายเจอแม่
สวนมะพร้าว มะพร้าวกะทิพ่อถ้าอยากได้ลูกใหม่ๆเลือกเยอะๆต้องมาวันที่ห้าที่ห้าที่หกเดี๋ยวหนูจะกลับลงไปในสวนอีกรอบนึง ตอนนี้มันเหลือแค่นี้พ่อเลยไม่มีให้
มาชิมดู มันมันเป็นรสนะ สไปซี่ สาหร่าย รสดั้งเดิม ขอชิมสไปซี่หน่อย อร่อยไหม อืมมันก็คือกระบอกสดปลาทูแท่งกรอบ อ้าว
ก่อนกี่ไม้ดีจ้า
ก็อันนี้ถังขยะ
เอาเรื่องถังขยะค่ะ
ลองชิมดู
เยอะเลยค่ะ
อืมอร่อยนะ
อร่อยไหมคะ
ขายไงคะ
ไม้ละสิบบาท
อร่อยไหม อันนี้นี่ทิ้งทิ้งตรงนี้ค่ะ แซนด์วิช ปะ
ก็ผมเป็นจำก็ผมได้
ไปทางผู้ปะแม่ล่ะแม่ล่ะ
อะไรนะ
ปะ อร่อยไหม
ยอดรับถึงถามนะ
เดี๋ยวจิ้มจิ้มใส่ถุงก็ได้พ่อเดี๋ยวจิ้มใส่ถุงก็ได้ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อืมถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สิบหกสิบเจ็ด
ที่หนึ่งบาท
สิบเจ็ดเท่า บาบีได้แต้ม บาบีได้แต้ม บาบีได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สามอย่างห้าสิบ
ฮะ อันนี้ห้าสิบ
สิบเก้ายี่สิบ
ไม่อันนี้ยี่สิบอันนั้น ไอ้รถไอ้รถด่วนนะ
อันนี้ ยี่สิบบาทใช่ไหม
บาบีได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเก้าเกมเส้นหลังครับ
ดักแด้ห้า เอา อันนี้ห้าสิบใช่ไหม
สองอย่างนี้จานละห้าสิบที่เหลือสามอย่างห้าสิบและหยิบอย่างเดียวห้าสิบ
เออ แมงซ้อน นี่เลย
ดีได้
พ่อตังทอน
หนึ่งศูนย์
มื้อนี้ก็มาแวะ สิไปจังหวัดเลยนะคะก็เลยโอ้ยบ่แม่นอันนี้ฮอดจังหวัดเลยแล้วก็สิไปเชียงคานนะก็แวะเห็นงานดอกฝ้ายก็เลยพาพ่อกับแม่แวะนะคะเนาะตอนนี้ก็ได้ของเต็มไม้เต็มมือแล้วนะคะสิ
หนึ่งเท่า
ไปรีสอร์ทหมองพักแล้วเด้อค่ะ
ฝั่งซ้ายได้แต้ม
ไปตามกันเนาะบ๊ายบาย
เปลี่ยนส่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำนะจ้าบ๊ายบายเด้อจ้า